Recap Day one ทริปญี่ปุ่น Sapporo ลงเครื่องที่สนามบินนิวชิโตเซมาปุ๊บ เราเจอร้านนี้เลยคนต่อคิวเยอะมากคิโนโตยะ เราก็ต้องลองตัวดังของเขาจัดมาเป็นทาร์ต original กับทาร์ตที่เป็นไส้บลูเบอรี่ อร่อยมากแกมันละมุนมันเนียนอื้อหือ มันเลิศอะทุกคนกินก็ต้องบอกว่า อร่อยจริง อร่อยจริงต้องมาต้องกิน แนะนำมากถึงมากที่สุดก็คือทาร์ตที่เป็นชีสทาร์ตไส้บลูเบอรี่โคตรเลิศ next station ไปหาของคาวกินจ้ะ ไปเจอร้านราเมงร้านนี้อยู่บนสนามบิน คือเวลาที่เราไปถึงมันค่อนข้างเช้าประมาณเจ็ดโมงอะร้านที่เราอยากจะไปกินมันยังไม่เปิดเราก็เลยมาลองร้านนี้ เออ มันเธอมันอร่อยนะ มันนัวแล้วคนต่อคิวเยอะมาก เราก็แพ้ร้านที่มันแบบคนต่อคิวเยอะเพราะเราเพราะเราก็มองว่ามันอร่อยแน่ ก็เข้าไปนั่งในร้านพนักงานหน้าตาดีทุกคนเลยเธอเอ้ยทั้งผู้หญิงผู้ชายหน้าตาดีน่ารักจิ้มริมมาก อ่ะมาพูดถึงเรื่องรสชาติอาหาร ก็คือมันอร่อยมันนัว แต่จะบอกว่าราเมงเค็มจ้ะ กินแล้วแบบรู้สึกกระหายน้ำมาก แต่ว่าอร่อยจริง นัวจริงเข้มข้นจุกๆ อร่อยร้านนี้ผ่าน แต่เค็ม โอเค แล้วเราก็เดินทางเอากระเป๋าไปเก็บที่ที่พักนะคะ เราก็ออกมาเดินเล่นใกล้ๆที่พักนะคะ มาที่แรก Sapporo ที วี Tower อันนี้เป็นวิวของเขา สวยนะข้างบนน่ะ แล้วประกอบกับวันแรกที่ไปก็คือหิมะตกแบบ feeling มันแบบโรแมนติกสุดๆ ไปเลย โอเค จากชั้นบนลงมาชั้นล่างจ้ะเขาก็มีจัดต้นคริสต์มาสให้ถ่ายรูปอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้มันเป็นลานแบบเป็นหิมะเต็มเลยอะไรเงี้ย ถ่ายรูปมันก็จะน่ารักน่ารัก แล้วคือประเด็นคืออะไรรู้ปะเลื่อนไปหนึ่งกลุ่มจ้ะ รองเท้าใส่แบบไม่ได้มีดอกเลย เราก็ตกเย็นเราก็มาเดินย่านทานุกิเออเอาใหม่ย่านทานุกิโคจิ ก็เป็นย่านช้อปปิ้งของ Sapporo นะเธอ ฉันก็รู้สึกว่าที่นี่น่าจะแบบ คนพลุกพล่านที่สุดแล้ว ก็สนุกดีแล้วก็ของช้อปปิ้งแบบเยอะมาก แล้วก็เดิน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 ไปแล้วก็ได้ทาโกยากิมากิน แล้วก็โอ้โหในรูปที่เห็นก็คือทำหน้าหยีๆอะนะก็คือไม่ใช่ว่าแบบมันอร่อยจนฟินเวอร์เลยนะ คือมันร้อนมากแก แต่แบบเราก็สู้ไงเพราะว่าแบบอากาศหนาวๆก็อยากจะกินอะไรร้อนๆมันฟิน จบคืนนี้ด้วยมันเผาหรือมันนึ่งอะไรสักอย่างซึ่งเขาขายอยู่บนรถตู้เธอแล้วกินอ่ะอุ่นๆร้อนๆควันขึ้นจุงๆอย่างเงี้ยก็คือมันอร่อยมันฟินมากตอนอากาศแบบหนาวๆมันมันเลิศมากแล้วมันคือเขาหวานมากเธอเอ้ยอันนี้ดีมากติดใจสุดๆ ไม่เหมือนกินที่ไทยเลย Day one ไม่มีอะไรมากเดินเที่ยวในเมืองแล้วก็กิน street food ง่ายๆอะไรจุบจิบจุบจิบเพราะว่าเราร่างพังจากการที่แบบต้องแบกกระเป๋าประมาณห้าใบเดินทางแล้วก็รถเข็นเด็กใดๆ ก็คือรู้สึกอ่อมมาก ก็สำหรับวันที่หนึ่งก็คือจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ติดตามต่อ day ทู day three day four day five day six day seven ด้วยนะ